สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ผมก็ไม่ได้ไปเช่าพระที่ไหนครับวันนี้จะมาแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับตะกรุดรุ่นหลักและก็รุ่นยอดนิยมครับชื่อว่าตะกรุด 3K นั่นเองนะครับมีวิธีการดูแท้อย่างไรนะครับแล้วก็ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตะกรุดรุ่นนี้นะครับข้อมูลคร่าวๆเนาะเดี๋ยวนี้ผมจะให้วิธีการดูเป็นจุดจ่ายตังต่างๆที่ผมเวลาผมใช้ซื้อตะกรุดรุ่นนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับว่า ตะกรุดรุ่นนี้มีความพิเศษยังไงแล้วก็น่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับผม โอเคนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนเลยนะครับก็ วันนี้ผมก็นำตะกรุดหลายๆปีของหลวงพ่อนะครับมาเป็นตัวเปรียบเทียบให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายขึ้นนะครับในการพิจารณาเนาะนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับตะกรุด 3K เนี่ยจะมีขนาดนะครับที่ค่อนข้างใหญ่กว่าตะกรุดปีอื่นๆนะครับถ้าเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะครับตะกรุด 3K จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าแผ่นทองแดงของ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ แผ่น ทองแดงจะมี1แผ่นนะครับ โฟกัสไหมนะครับแผ่นทองแดงจะมี1แผ่นนะครับแล้วก็แผ่นทองเหลืองนะครับจะมี1แผ่นแล้วก็มีแผ่นเงินแผ่นหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีถึง3แผ่นนะครับทำให้ขนาดเนี่ย จะใหญ่กว่าปีอื่นนะครับเมื่อเราวางเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนมากๆว่าขนาดเนี่ยจะใหญ่มากๆนะครับนะถ้าเทียบกับปีตะกรุดปีอื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความยาวครับ ตะกรุด 3K เนี่ยมีขนาดนะครับความยาวเนี่ย5นิ้ว ความยาว5นิ้วนะครับ เวลาที่เราเช่าหานะครับเราลองหยิบขึ้นมานะครับถ้าเรา ได้ไปเช่านะครับเราก็ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับ ลองวัดความยาวดู5นิ้วนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ เมื่อเราส่องที่หัวตะกรุดนะครับเราจะเห็น แผ่น เขาเรียกว่า ซ้อนกันนะครับซ้อนกันอยู่3แผ่นเลยทีเดียว จะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแผ่นทองแดงนะครับแผ่นเงินแล้วก็ทองเหลือง ซ้อนกันอยู่ถึง3แผ่นเลยนะครับ สองฝั่งก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะฝั่งนี้ก็จะมีทุบด้วยนะครับ ซ้อนกันอยู่3แผ่นนะครับ ตรงหัวท้ายนะครับ และนะครับก็เรามาดูที่ลายถักครับการเก็บเชือกนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์พอสมควรก็คือการเก็บเชือกเนี่ยจะต่างจากตะกรุดปีอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับ การเก็บเชือกก็จะต่างออกจากตะกรุดปีอื่นๆเลยนะครับ ดูเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะมีลักษณะที่ต่างออกไปนะครับ การเก็บเชือกแล้วก็การถักต่างๆนะครับ มาถึงจุดสำคัญครับ ที่ทุกครั้งที่ผมเช่าตะกรุดรุ่นนี้นะครับ ก็จะพิจารณาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูจุดสำคัญจุดสุดท้ายที่ทุกดอกของตะกรุดหลวงพ่อเนี่ยจะมีนะครับ ก็คือตัวพินทุที่อยู่ด้านในตะกรุดครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสัญลักษณ์พินทุที่ก่อนที่หลวงพ่อจะลงอักขระ ทุกตัวนะครับ จะลงตัวพินทุก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ จะมีอยู่ทุกดอก ของตะกรุดที่หลวงพ่อจานมือนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเนาะรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมจากนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นตะกรุดปีอื่นๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา แยก ตะกรุดแต่ละปีให้ดูนะครับ ว่าตะกรุดหลวงพ่อมีปีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้า คลิปหน้าเนี่ยรอติดตามแล้วกันนะครับ ว่ามีปีไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมโอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการพิจารณาตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เบื้องต้นเนาะนะครับ เชื่อว่าวันนี้พี่ๆทุกคนนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็คงจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนหรือหลวงพ่อรวยนะครับ ให้ผมเช่าบูชา เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line นะครับ กับหน้าเพจ Facebook ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่จะส่งภาพ วัตถุมงคลมาให้ผมตรวจสอบหรือว่า แบ่งปันให้เนี่ยก็ส่งมาได้ที่ LINE หรือว่าเพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องกฤษณะพระเครื่องก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับรอติดตามรับชมและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับผม
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.